มงคลหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพหลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวลนะครับ ชิ้นแรกก็ยาว สิบสอง นิ้วครึ่ง เฉพาะใบ เจ็ด นิ้ว ด้ามไม้ฝักไม้กั่นและแหมเป็นทองเหลือง เสมาใบโพศิลปะยุคต้นๆ ข้างอุดแน่นสวย เสมอกัน ต่อมา แปด นิ้ว ใบ สี่ นิ้วครึ่ง ด้ามไม้ฝักไม้กั่นและแหมเป็นทองเหลืองเช่นเดียวกัน แล้วก็มีหวายรัดไว้ด้วย เสมาใบโพเต็มใบศิลปะฝีมือช่างสอน ร่องลึกลายชัดสวยงามดี ขนาดกระทัดรัด ต่อมานะครับ เจ็ด นิ้วครึ่ง ใบ สี่ นิ้ว ด้ามงองูสระอา กั่นและแหมเป็น กั่นเป็นทองเหลือง แหมที่รัดก็มีแหมเงิน แล้วก็มีหวายด้วย เสมาใบโพช่างฉิมแบบเต็มใบ หรือโพยกต้น สันใบหนาดี ข้างทุกเล่มทุกชิ้น อุดแน่นดีนะครับ ด้ามจับเป็นงองูสระอา เก่าฉ่ำสวย แล้วก็มีหลวงพ่อรุ่งด้วยครับ เป็นขนาดไซส์ปากกา ห้า นิ้ว ใบประมาณ สาม นิ้ว รัดอลูมิเนียมขาปิ่นโตทั้งแหมและก็ฝัก ตรงกั่นนะครับ อลูมิเนียมขาปิ่นโต แล้วก็ตรงช่วงกลางๆของด้ามเขาก็จะมีงองูสระอาด้วย ก็เป็นศิลปะอีกรูปแบบหนึ่งที่ดูสวยงามดี ข้างในก็เสมาเปลวเพลิงชัดเจน เก่าดี ตะกรุดสามดอกนะครับ เงินทองนาค อ่า เป็นเงินทองเหลืองทองแดงนะครับ สามกษัตริย์หลวงพ่อรุ่งจะไม่เหมือนหลวงพ่อเดิม ขออภัยนะครับ กระทัดรัดเล็กสวย ไม่มีโยกไม่มีสั่นสักเล่มเดียวที่นำมาให้ชมวันนี้ แล้วก็ถ้ามีเวลาก็จะทำคลิปแยกออกมาอีกทีหนึ่ง ต่อมาก็เป็นยุคต้นๆหลวงพ่อเดิมนะครับ อันนี้ก็ประมาณ สิบเอ็ด นิ้ว เฉพาะใบก็อยู่ที่ หก นิ้ว ดำไม้ฝักไม้ขนาดพกพา กันทองเหลือง ฝักรัดหวาย หวายเก่าๆดูง่ายมาก เสมาใบโพยุคต้นๆนะครับ คลังอุดแน่น เก่าสวยเป็นธรรมชาติอายุหลักร้อยปีได้ ประมาณนี้ครับ ใครชื่นชอบสนใจก็รายละเอียดใต้คลิป สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ครับ ขอบพระคุณครับ